สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า A Prayer Before Dawn บทสวดก่อนฟ้าสาง จะเป็นยังไงเมื่อนักโทษขี้ยาธรรมดาคนหนึ่งได้ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองให้กลายมาเป็นนักชกมวยไทยที่อันตรายที่สุดในคุก ซึ่งก่อนที่บิลลี่มัวชายนักโทษคนนี้จะได้มาเป็นนักชกอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ เขาเองจะต้องผ่านเรื่องราวและเผชิญหน้ากับอะไรมาบ้าง ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่บิลลี่มัวพระเอกของเรา ซึ่งก่อนที่บิลลี่จะขึ้นชก เขาก็ได้นักชกรุ่นน้องคอยนวดน้ำมันวอร์มร่างกายให้ และก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้ก็จะคอยดูแลบิลลี่มาเป็นอย่างดี นั่นก็เลยทำให้บิลลี่เขาตอบแทน ด้วยการทำอย่างเดียวกันกับที่เด็กหนุ่มคนนี้ทำกับเขา และแล้วท้ายที่สุดหลังจากทั้งสองคนเตรียมตัวกันเสร็จ คนที่ขึ้นชกก่อนก็เป็นเด็กหนุ่มเพื่อนของบิลลี่ ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการชกเปิดเวทีเรียกน้ำย่อยให้กับคนดู โดยสุดท้ายด้วยความตั้งใจกัดฟันต่อสู้อย่างสุดชีวิต มันก็ได้ทำให้คู่หูของบิลลี่คนนี้ ได้รับชัยชนะในการชกบนเวทีมาได้ แล้วก็ถัดมาหลังจากที่จบการชกของเด็กหนุ่ม ต่อไปก็เป็นคิวของบิลลี่พระเอกของเราที่ต้องขึ้นชกบ้างแล้ว บิลลี่เขาได้ถูกพาตัวขึ้นไปบนเวทีทว่าพอถูกพาตัวขึ้นมา อาการของบิลลี่มันก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากระหว่างการชกบิลลี่ก็ดูไม่ค่อยจะมีสติ ขนาดที่ว่าเขาแทบจะไม่ได้โฟกัสคู่ชกตรงหน้าสักนิด แถมในตอนที่ชกบิลลี่ก็เอาแต่สู้ยิบตา ไม่ได้ใช้สมองคิดแม้แต่น้อย สุดท้ายแล้วพอชกไปสักพักมันจึงไม่แปลกอะไร ที่บิลลี่เขาจะถูกคู่ชกซัดหน้าหงายจนน็อกไปเลย และที่มันแย่ไปกว่านั้น ถึงแม้บิลลี่จะถูกตัดสินให้แพ้ไปแล้ว แต่ด้วยความคลั่งและก็ความไม่พอใจของบิลลี่ หมอนี่ก็ดันอาละวาดลุกขึ้นมากระทืบอัดกรรมการ มีหนำซ้ำหลังจากที่จบการชก บิลลี่ก็ยังแต่เอาไปซื้อยามาเล่นอยู่ในห้อง ไม่ได้รู้สึกผิด หรือว่าอยากจะปรับปรุงนิสัยของเขา สุดท้ายแล้วกว่าจะรู้ตัวว่ามีตำรวจบุกมาถึงห้องมันก็เลยไม่ทันการ จากหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่มันมีอยู่ในห้อง บิลลี่เขาก็ได้ถูกซ้อมและก็ถูกจับตัวกลับไปที่สอนอทว่าก็ยังโชคดีที่เขาได้แอบยัดยาทั้งหมดเอาไว้ในก้นตัวเอง พอมาถึงสอนอบิลลี่ก็เลยไปเข้าห้องน้ำทำลายหลักฐาน เรื่องคดีของเขามันก็เลยมีแต่การครอบครองอาวุธปืนเท่านั้น แต่ยังไงซะมันก็ยังเป็นความผิดที่ต้องถูกพาตัวไปฝากขังอยู่ดี นั่นก็เลยทำให้หลังจากที่ตำรวจจัดการเรื่องคดีของบิลลี่เสร็จแล้ว บิลลี่กับนักโทษทั้งหมดก็ได้ถูกพาตัวมาที่เรือนจำซึ่งทันทีที่มาถึงผู้คุมก็เริ่มสั่งให้นักโทษแก้ผ้า เพื่อตรวจสอบร่างกายของแต่ละคนว่ามีอะไรผิดปกติไหม และพอเช็คจนแน่ใจแล้วว่าบิลลี่ไม่ได้ซ่อนอะไรติดตัวมาด้วย พระเอกของเราก็ได้ถูกพาตัวไปทำบัตรนักโทษ แต่แล้วในจังหวะที่บิลลี่กำลังยืนถ่ายรูปอยู่นั้น มันก็มีผู้คุมท่าทีประหลาดคนหนึ่งเข้ามาหาเขา ซึ่งหมอนี่ก็ได้พูดกับบิลลี่เป็นภาษาอังกฤษว่ามีอะไรพิเศษจะมอบให้ หมอนี่ได้ยัดยาที่บิลลี่โปรดปรานยัดใส่มือไป และมันก็แน่อยู่แล้ว พอได้ยามามีหรอที่บิลลี่เขาจะไม่ใช้ จากฤทธิ์ยาในตอนที่บิลลี่เขาไปที่ห้องขังตัวเอง อาการของเขามันก็เลยมึนๆอ่องๆเหมือนกับว่าเขาป่วยเลยด้วยซ้ำรวมถึงด้วยความที่ในคุกมันก็มีแต่ชายฉกรรจ์ถูกขังเอาไว้รวมกัน การใช้ชีวิตอยู่ในนี้สำหรับบิลลี่มันก็เลยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่อยู่แล้ว บิลลี่ที่เป็นนักมวย พอถูกใครหยามหน้าเขาหน่อย เขาที่ไม่ยอมคนก็อยากจะกันหน้าพวกมันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยทว่าพอเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วบิลลี่ก็ถูกลงโทษโดยการที่ผู้คุมจับมาขังเดี่ยว ซึ่งมันก็เป็นห้องขังที่โคตรจะแคบ ดูเป็นอะไรที่ทรมานมากๆ และสุดท้ายหลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาบิลลี่พร้อมกับนักโทษอีกประมาณ 3-4 คน ทั้งหมดก็ได้ถูกพามาอยู่ห้องขังเดียวกับเก่ง นักโทษขาใหญ่คนหนึ่งประจำเรือนจำแห่งนี้ ซึ่งพอเข้ามาแล้วเก่งลายพรางพร้อมกับพรรคพวกจำนวนมาก ก็ได้จับบิลลี่มาทำประวัติว่าชื่ออะไรมาจากไหนถูกจับเรื่องอะไร รวมถึงเขาทำงานอะไรมา บิลลี่ก็เลยตอบไปว่าชื่อบิลลี่มัวถูกจับคดียาบ้า แล้วก็ทำงานเป็นนักมวย พอรู้ว่าบิลลี่เป็นนักมวย พวกของเก่งก็เลยล้อบิลลี่เป็นพิเศษ และอีกอย่างบิลลี่ก็เป็นต่างชาติที่แตกต่างจากคนอื่นมากๆ ระหว่างที่ทำประวัติเขาก็เลยถูกรุมแกล้งหยอกล้อหนักโคตรขนาดที่ว่าบิลลี่ก็หัวร้อนไม่พอใจสุดๆไปเลย แต่ยังไงซะถึงแม้จะไม่ค่อยถูกชะตากับคนบางคน มันก็ยังมีบางพวกเอ็นดูบิลลี่คอยแบ่งของข้างในให้ใช้อยู่เหมือนกัน ส่วนนักโทษคนอื่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่จะมีบางคนไม่ถูกชะตา และอาจจะด้วยความกร่างของทั้งสองฝ่ายสองคนนี้ก็เลยเกือบจะมีเรื่องกันในห้องขังไปแล้วทว่าเก่งลายพรางหัวหน้าของทุกคนก็ได้เข้ามาห้ามปรามเอาไว้ โดยที่เขาเองก็พยายามบอกให้ทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกัน เนื่องจากคุกมันก็มีเอาไว้ขังคนไม่ได้เอาไว้ขังหมา ถ้าเป็นคนที่พูดรู้เรื่องก็ห้ามตีกันสิวะ สุดท้ายจากคำพูดอันเด็ดขาดของเก่ง ทุกคนก็เลยหยุดอาละวาดพากันไปนอนตามปกติ แต่แล้วพอตกดึกบิลลี่ที่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำพอดีก็ได้ถูกเพื่อนนักโทษจับล็อกคอเอาไว้ เนื่องจากในตอนนั้นเอง กลุ่มพวกหัวโจกมันก็กำลังจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนักโทษใหม่ เพื่อไม่ให้มีใครกระตกกระตาก พวกมันก็เลยจับบิลลี่กดเอาไว้ที่มุมห้อง จนกระทั่งพอทุกคนเสร็จกิจจนหนำใจแล้ว ถึงค่อยปล่อยบิลลี่กลับมานอนเหมือนเดิม แต่ทว่าในตอนเช้าสำหรับเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้ และก็ดูเหมือนว่ามันจะหนักหนาเกินไปสำหรับนักโทษใหม่ที่เพิ่งมา ชายหนุ่มผู้โชคร้ายเขาก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องปกติสำหรับที่นี่ไปแล้ว ส่วนทางด้านบิลลี่หลังจากถูกเล่นงานมาทั้งคืน ในตอนเช้าเขาก็เลยแวะมาขอยาแก้ปวดที่ห้องพยาบาล แต่ปรากฏว่าพอเป็นบิลลี่มาขอผู้คุมก็ไม่ยอมให้ และถ้าจะอยากได้บิลลี่ก็ต้องเอาบุหรี่5ซองมาแลกซึ่งบิลลี่ที่ไม่มีเงินติดตัวสักบาทจะเอาเงินไหนไปซื้อบุหรี่มาให้ และอีกอย่างเมื่อกี้ที่มีคนอื่นมาขอก็ให้ฟรีๆไปไม่ใช่หรอ สุดท้ายบิลลี่ที่โกรธจัดเขาก็เลยกระโดดพุ่งตัวเข้าไปเล่นงานผู้คุมตรงหน้า ซึ่งเขาก็ได้กัดกระชากหูมันออกโทษฐานบังอาจมาโกหกเขาทว่าจากไอเรื่องที่บิลลี่ไปเล่นงานผู้คุมในตอนนี้ นั่นก็เลยส่งผลให้เขาถูกทำร้ายอย่างหนักหน่วง และหลังจากที่ถูกซ้อมจนนวม เขาก็ได้ถูกพาตัวไปขังแยกเอาไว้อีกห้อง ซึ่งอาการของบิลลี่มันก็ดูจะโคตรแย่มากๆ และถ้าเกิดเขาไม่ได้สาวนักโทษอีกคนนึงคอยช่วยดูแลเอาไว้ ไม่แน่ป่านนี้เมื่อคืนเขาก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ พอหายดีบิลลี่ก็เลยกลับไปขอบคุณสาวนักโทษที่คอยดูแลเขา ซึ่งเธอคนนี้ก็เป็นนักโทษที่คอยทำงานที่ร้านค้า โดยเธอเองก็มีชื่อว่าเฟรม บิลลี่เขาพยายามทำความรู้จักแล้วก็พูดขอบคุณเฟรมอยู่ยกใหญ่ รวมถึงถ้าได้เขาก็ยังขอยืมบุหรี่จากเฟรมมาด้วย โดยเขาก็ได้รับปากเอาไว้ว่าไม่นานเขาจะหาเงินมาคืนเอง ด้วยความสงสารเฟรมเธอก็เลยให้บิลลี่ยืมบุหรี่มา5ซองทว่าไอ้เจ้าบิลลี่หลังจากที่ได้บุหรี่มาแล้วหมอนี่กลับเอาบุหรี่มาแลกกับยาเพียงแค่เม็ดเดียว เป็นอะไรที่โคตรจะขิ้นซิสุดๆไม่หนำซ้ำในคืนนั้นเอง มันก็ยังมีนักโทษคนหนึ่งแอบถอดใบพัดพัดลมเพดานออกมา พอผู้คุมมาเห็นด้วยความที่สิ่งนี้มันก็สามารถเอาไปใช้เป็นอาวุธได้ พวกเขาก็เลยจับนักโทษทุกคนออกมาเช็คว่ามีใครซ่อนอาวุธเอาไว้ไหม ในตอนที่ถูกค้นตัว คนที่ขายยาให้กับบิลลี่ก็ได้ถูกเจอยาเข้า ซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่หมอนี่ไปมีเรื่องด้วยเอามาซ่อนเอาไว้ทว่าด้วยความที่มันก็เป็นเสื้อที่อยู่ระหว่างบิลลี่กับหมอนันบิลลี่ก็ได้ถูกสอบก่อนว่ามันใช่ของตัวเองไหม แต่ถึงแม้บิลลี่จะพูดภาษาไทยไม่ได้ เขาก็พยายามปฏิเสธอย่างเสียงแข็งว่ามันไม่ใช่ของเขา และถึงแม้ชายข้างบิลลี่จะพยายามบอกให้บิลลี่ยอมรับเรื่องยากับหัวหน้าภาษา แต่สุดท้ายบิลลี่ก็ยังไม่ยอม นั่นก็เลยทำให้ผู้คุมหันไปลากตัวหมอนี่ไปลงโทษ ในตอนที่ถูกลากคอไปมันก็เลยหันมาตะโกนด่าบิลลี่เอาไว้ ว่าไอ้บิลลี่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่รอได้เลย ถัดมาพอจบเรื่องราวในคืนนี้ไปแล้ว หลังจากที่บิลลี่พระเอกของเรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ยังไงซะตอนนี้บิลลี่ก็ยังมีอาการติดยาแล้วก็อยากยามากๆ ขนาดที่ว่าในตอนที่ไปกินข้าวบิลลี่ก็จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เอาแต่คอยมองหาตัวผู้คุมที่เคยให้ยากับเขา และก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุผลอะไร ผู้คุมคนนี้ที่คอยให้ยาบิลลี่ตลอดนักโทษคนอื่นที่เห็นบิลลี่ใช้ยาไม่พัก พวกนี้ก็เลยมาถามแล้วก็จะเล่นงานบิลลี่เพราะว่าอยากรู้ว่าบิลลี่เอายามาจากไหน โชคยังดีที่เพื่อนนักโทษตัวเล็กของบิลลี่ได้เข้ามาห้ามแล้วก็คอยช่วยเหลือบิลลี่เอาไว้ ในคืนนี้เองบิลลี่เขาก็เลยรอดตัวมาได้ แต่แล้ววันต่อมาในตอนที่บิลลี่ไปขอยากับผู้คุมเพิ่ม ผู้คุมก็ได้บอกกับเขาว่ามาถึงเวลาที่บิลลี่จะต้องตอบแทนเขาบ้างแล้ว ซึ่งไอ้เจ้าผู้คุมก็ได้สั่งให้บิลลี่ไปเล่นงานพวกอิสลามในห้องครัว เนื่องจากไอ้เจ้าพวกนั้นมันมาขัดแข้งขัดขาธุรกิจของเขาทว่าบิลลี่ก็เล่นแง่ ถ้าเกิดไม่ให้ยากับเขามา เขาเองก็จะไม่ทำอะไรตอบแทนให้กับผู้คุมทั้งนั้น สุดท้ายตัวผู้คุมก็เลยต้องยอมให้ของกับบิลลี่ไปก่อน ส่วนฝั่งบิลลี่หลังจากที่ได้เล่นจนหนำใจแล้ว เขาก็ได้ไปอัดพวกมุสลิมในห้องครัวตามคำสั่งจริงๆ แถมอาจจะด้วยฤทธิ์ของยา บิลลี่เขาก็ได้จัดการเล่นงานพวกนี้จนปางตายไปเลยทว่ายังไงสาด้วยความรู้สึกผิด บิลลี่เขาก็ได้มีความคิดที่ไม่อยากจะกลับไปเล่นยาอีกแล้ว รวมถึงตัวเขาเองที่เกือบจะฆ่าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรตายไปแล้ว มันก็เป็นความรู้สึกผิดที่ฝังใจบิลลี่มาตลอด ขนาดที่ว่าท้ายที่สุดบิลลี่ก็เลือกจบชีวิตตัวเอง แต่อาจจะด้วยวันนี้มันยังไม่ใช่วันตายของเขา เพื่อนนักโทษที่เห็นก็เลยช่วยแจ้งผู้คุมทำให้บิลลี่รอดตายมาได้ และอีกอย่างเด็กหนุ่มที่เคยนวดตัวให้กับบิลลี่ในตอนต้นเรื่อง หมอนี่ก็ได้แวะเข้ามาเยี่ยม เพื่อจะมาบอกว่าเขาได้ไปชกที่กรุงเทพแล้วนะ แถมในตอนที่ไปชกเขาก็ยังได้ที่หนึ่งมาด้วย จากคำพูดนี้มันก็เลยทำให้บิลลี่เขามีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมา ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะที่ภายในคุก มันก็มีนักโทษกลุ่มหนึ่งที่กำลังฝึกซ้อมมวยอยู่พอดี แถมพวกเขาก็ยังได้สมรักคำสิงห์ครูมวยมือดีมาฝึกให้ด้วย บิลลี่เขาก็เลยหวังว่าจะเข้าไปร่วมฝึกกับนักโทษพวกนี้ได้บ้าง แต่แล้วในตอนที่บิลลี่ไปขอร้องสมรักให้พาเขาก็ไปฝึกด้วย ตัวสมรักที่รู้จักพวกฝรั่งดี ถ้าเกิดลำบากเขาหน่อยพวกมันก็ไม่เอาแล้ว เขาก็เลยตะคอกตะโกนไล่บิลลี่ให้กลับออกมาถ้าว่ายังไงซะฝั่งบิลลี่ที่อยากฝึกมวยมากๆเขาก็ได้ตัดสินใจบากหน้ากลับไปหาเฟรมเพื่อจะไปขอร้องยืมบุหรี่จากเธอมาเพิ่ม ซึ่งในตอนแรกของเก่าก็ยังไม่เอามาคืนเลย เฟรมเธอก็เลยไม่อยากจะให้บิลลี่ยืมมาเพิ่ม แต่สุดท้ายด้วยความสงสาร เนื่องจากบิลลี่ก็บอกว่าเขาไม่มีญาติที่ไหน รวมถึงเขาก็ยังรับปากกับเธอเอาไว้ว่าจะหาทางเอามาคืนให้แน่ ท้ายที่สุดเฟรมเธอก็เลยตัดสินใจให้บุหรี่บิลลี่มาเพิ่ม พอได้บุหรี่มาแล้วบิลลี่เขาก็เลยเอาบุหรี่พวกนี้มาให้กับสมรัก ส่วนด้านสมรักหลังจากที่พระเอกของเราเอาบุหรี่มาให้เขา สมรักเขาก็เลยยอมให้บิลลี่เข้ามาฝึกด้วย และพอได้เห็นบิลลี่ซ้อมชกกับกระสอบทรายอย่างตั้งใจ คู่ฝึกอย่างสมรักก็เหมือนจะเห็นแววในฝรั่งคนนี้ขึ้นมา ตัวเขาเองก็เลยจับบิลลี่ไปซ้อมชก แล้วก็คอยสอนทักษะต่างๆให้ ราวกับว่าสมรักเขาอยากจะปั้นบิลลี่ให้กลายเป็นนักชกมือดีคนหนึ่งเลย ซึ่งถัดมาระหว่างที่บิลลี่ยังคงฝึกซ้อมอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่นั้น ในส่วนเรื่องการใช้ชีวิตเป็นนักโทษของเขา บิลลี่ก็เอาบุหรี่ส่วนที่เหลือไปแทงพนันประกาศ และก็ดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะโชคดี เพราะว่าเขาก็ชนะมาตั้งหลายครั้ง และถึงแม้จะมีช็อตที่นักโทษที่รับแทงจะเลี่ยงไม่ยอมจ่ายบุหรี่ให้กับเขา แต่บิลลี่ก็ได้เก่งหัวหน้าห้องขังเป็นคนเข้ามาเคลียร์ให้ นั่นก็เลยทำให้เขาสามารถจบเรื่องพนันบุหรี่มาได้ เพื่อตอบแทนบิลลี่ก็เลยยื่นบุหรี่ให้กับเก่งไปสองซอง รวมถึงเขาเองก็ยังให้ส่วนหนึ่งกับเพื่อนรักที่คอยดูแลเขาไปด้วย แล้วก็สำหรับเฟรมในส่วนของบุหรี่ที่ยืมมา ในเมื่อตอนนี้เขาก็ได้ทั้งต้นทั้งดอกพอแล้ว บิลลี่ก็ได้กลับเอาบุหรี่ทั้งหมดไปคืนให้กับเฟรม แถมในรอบนี้ทั้งคู่ที่เหมือนจะความสัมพันธ์ดีขึ้นมามาก มันก็เลยไม่ได้จบโดยการที่บิลลี่เอาบุหรี่มาคืนแค่นั้น เพราะว่าทั้งสองคนก็ได้ไปมีความสุขด้วยกันต่อ เพราะว่ายังไงตอนนี้เฟรมกับบิลลี่ก็เข้าใจกันขึ้นมามากแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนมันจะไปด้วยดีทั้งหมดสำหรับตัวของบิลลี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิต เรื่องความรัก หรือแม้กระทั่งเรื่องการซ้อมมวย โดยเฉพาะเรื่องการซ้อม เนื่องจากสมรักเองก็เห็นแววในตัวของบิลลี่ เขาก็เลยคอยหมั่นฝึกฝนสอนทักษะต่างๆให้ รวมถึงก็ยังตั้งอกตั้งใจปั้นให้บิลลี่กลายมาเป็นนักชกมือดี ทางด้านบิลลี่เองเขาก็ตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่เหมือนกัน โดยที่เขาเองก็ไม่เคยอ่อนซ้อมสักวัน ให้ทำอะไรก็ทำหมด ไล่ไปตั้งแต่ชกกับกระสอบทราย ซ้อมเตะ หรือแม้กระทั่งซ้อมขึ้นชก บิลลี่ก็ทำหมด จนกระทั่งในท้ายที่สุด พอสมรักเขาเริ่มเห็นว่าฝีมือของบิลลี่มาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว สมรักเขาก็เลยจัดหาคู่ชกแบบจริงจังๆให้กับบิลลี่ โดยที่เขาเองก็ได้จับบิลลี่ชั่งน้ำหนักแล้วก็หาคู่ชกที่พอสมน้ำสมเนื้อ และแล้วหลังจากที่ได้คู่ชกตามที่ตั้งใจเอาไว้ สมรักเขาก็ได้จัดการชกอย่างเป็นทางการขึ้นภายในคุก โดยที่การชกครั้งนี้มันก็เป็นงานที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่ได้มีแค่นักโทษที่มาดู ขนาดผู้คุมก็ยังมาดูด้วยเลย และที่สำคัญเฟรมเองเธอก็เป็นคนมาชูป้ายด้วย นี่มันก็เลยยิ่งทำให้บิลลี่เขามีกำลังใจมากกว่าเดิม และแล้วในที่สุดพอเริ่มชกบิลลี่ก็ได้ใช้ทุกอย่างที่สมรักสอนมาอย่างเต็มที่ และถึงแม้คู่ชกของเขาจะเป็นนักชกที่มีประสบการณ์มากกว่า ทว่าด้วยความตั้งใจที่บิลลี่เขาซ้อมมาตลอด บวกกับที่เขาก็เป็นคนมีแวว แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูง แม้ในการชกหูของบิลลี่มันจะฉีกไปแล้ว พระเอกของเราก็ยังเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ แล้วก็ยังกัดฟันสู้ต่อไปเรื่อยจากเหตุการณ์นี้ทุกคนก็เลยได้เห็นว่าไอ้ฝรั่งคนนี้มันก็โคตรจะใจสู้ไม่ได้ต่างอะไรไปจากนักมวยคนอื่นเลย แถมที่สำคัญพอชกกันไม่ได้สักพักมันก็ได้มีจังหวะที่บิลลี่เขาสาวหมัดตรงๆไปใส่หน้าของคู่ชก และก็เป็นหมัดขวาครั้งนี้นี่แหละที่เขาสามารถน็อกคู่ชกของเขาไปได้ ซึ่งพอบิลลี่เขาสามารถเอาชนะในศึกครั้งนี้มาได้แล้วเหล่าบรรดาเพื่อนๆของเขาก็ต่างพากันดีอกดีใจ ขนาดที่ว่าในตอนที่อาบน้ำก็พากันหยอกล้อบิลลี่ไม่เลิก รวมถึงจากความตั้งใจของบิลลี่ที่มันมีมาตลอด ดูเหมือนว่าในที่สุดมันก็จะไปเข้าตาหัวหน้าผู้คุมเขาตัวหัวหน้าเขาก็เลยเรียกบิลลี่เข้าไปคุยในห้อง ซึ่งเขาก็ได้บอกกับบิลลี่ว่าพวกเราจะมีการจัดชกระหว่างเรือนจำขึ้น และผู้คุมก็อยากให้บิลลี่เป็นตัวแทนสำหรับพวกเรา เพราะว่าจากฝีไม้ลายมือที่เขาได้เห็นบิลลี่ก็ดูจะเป็นนักมวยที่มีแววพอสมควร แถมถ้าเกิดเขายอมขึ้นชกให้บิลลี่ก็จะมีโอกาสลดโทษแล้วก็ถูกพาตัวออกไปข้างนอกด้วย ไม่แน่ในตอนที่ออกไปเขาอาจจะได้เจอกับพ่อก็ได้นะ รวมถึงระหว่างที่เขาอยู่ในนี้พ่อของบิลลี่ก็ได้ฝากจดหมายมาด้วย ซึ่งด้านบิลลี่หลังจากที่เขาได้ฟังทุกอย่างมาแล้วบิลลี่เขาก็ตกลงจะยอมเป็นนักสู้ให้กับเรือนจำนั่นก็เลยทำให้เขาถูกสั่งย้ายห้องขังไปอยู่รวมกับพวกนักมวย หมายความว่าเขาก็ไม่ต้องคอยไปไปมาๆระหว่างห้องขังกับที่ฝึกแล้ว และก่อนจะย้ายไปบิลลี่ก็ได้กลับมาลากับเพื่อนรัก โดยที่พวกเขาทั้งสองคนก็ได้กอดอำลากันอย่างสุดซึ้ง หลังจากนั้นบิลลี่ก็ได้คอยฝึกซ้อมอยู่ในค่ายนักมวยอย่างตั้งอกตั้งใจ และด้วยความที่เขาก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักชกเต็มตัวแล้ว ระหว่างที่อยู่ที่นี่บิลลี่ก็เลยได้มิตรภาพใหม่ๆมากมาย หรือแม้กระทั่งเรื่องโทษของตัวเองเพื่อนๆของเขาก็คอยเล่าให้ฟัง การที่ได้มาอยู่ที่นี่มันก็เลยไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดบิลลี่ไม่ได้เข้ามาในคุก เขาเองก็อาจจะไม่ได้รับโอกาสเป็นนักชกเต็มตัวแบบนี้ก็ได้ อีกอย่างจากมิตรภาพที่เหล่านักโทษสั่งสมกันมา เพื่อจะพิสูจน์ความเป็นพี่น้อง เพื่อนนักโทษของบิลลี่ก็เลยพาเขาไปสักเสือกลางหลัง ทุกคนที่ได้เห็นรอยสักนี้จะได้รู้ว่าบิลลี่เนี่ยเป็นนักชกเต็มตัวเขาแล้ว และสำหรับเรื่องการชก สมรักก็คอยติวแล้วก็คอยฝึกฝนให้กับบิลลี่อยู่ตลอด ชนิดที่ว่าตัวบิลลี่เองก็ไม่เคยห่างการซ้อมสักวันเดียว แล้วก็เรื่องความรักบิลลี่ก็จะคอยแวะไปหาเฟรมอยู่ตลอด เรียกได้เลยว่าตลอดเวลาที่อยู่ในคุก ชีวิตของบิลลี่ในตอนนี้มันก็ดูจะดีที่สุดแล้วทว่าความสุขของคนเรามันก็มักจะผ่านไปเร็วเสมอ ภายในคุกมันก็มีความเครียดแล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นอยู่ตลอด อีกอย่างเฟรมเธอก็ไม่ใช่แค่ของเขาคนเดียว เพราะว่าในวันหนึ่งที่บิลลี่ไปหาเฟรม พระเอกของเราก็ดันมาเจอเธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่งมิหนำซ้ำหมอนี่ก็ยังตะโกนไล่ให้บิลลี่หนีไปอีก บิลลี่ที่โกรธจัดเขาก็เลยอารมณ์ไม่ดีสุดๆ ถ้าเกิดพังประตูเข้าไปลากหมอนั่นออกมาได้เขาก็คงจะเข้าไปแล้ว แต่ยังไงซะมันก็เป็นสิ่งที่บิลลี่เขาทำไม่ได้ นั่นก็เลยทำให้จากความเครียดทั้งหมดทั้งมวล มันก็เลยทำให้บิลลี่เขากลับมาพึ่งยาอีกครั้ง และพอบิลลี่ใช้ยาในตอนที่เขาไปซ้อมชก ตัวบิลลี่ก็เลยคลั่งหัวร้อนอาละวาดหนักมากๆ ซึ่งมันก็หนักขนาดที่เขาเข้าไปกระทืบคู่ชกตัวเองเลย พอเพื่อนนักมวยคนอื่นได้เห็น ทุกคนก็เลยพากันเข้ามาห้ามเอาไว้ รวมถึงด้วยความที่บิลลี่เขาก่อเรื่องเขาก็เลยถูกจับตัวไปแยกขังเหมือนเดิม แต่แล้วหลังจากที่เขาถูกพามาแยกขังพระเอกของเราก็เริ่มได้สติตัวเองกลับมา และพอเขาย้อนคิดกลับไป เขาเองก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิดมากแค่ไหน ในรอบนี้บิลลี่ก็เลยตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าเขาจะไม่กลับมาใช้ยาอีกแล้ว แล้วก็สุดท้ายหลังจากที่ถูกไปแยกขังอยู่หลายวันพอถูกพาตัวกลับมาที่ห้องขังของนักมวยเหมือนเดิมตอนแรกเพื่อนนักมวยที่บิลลี่ไปเล่นงานก็จะเดินเข้ามาเอาเรื่องเขาแต่ทว่าก็ยังโชคดีที่เพื่อนคนอื่นเข้ามาห้ามเอาไว้รวมถึงตัวบิลลี่เองก็ยังขอโทษอย่างจริงใจบอกว่าเขาน่ะผิดไปแล้วเขาขอโทษจริงๆท้ายที่สุดด้วยความขอโทษที่มันออกมาจากใจของบิลลี่ทุกคนในนี้ก็เลยยอมให้อภัยเขาแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมนั่นก็เลยทำให้หลังจากที่จบปัญหาบิลลี่ก็เลยกลับไปตั้งอกตั้งใจซ้อมเหมือนกับเมื่อก่อนมิหนำซ้ำจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็ยิ่งทำให้เขาสนิทกับเพื่อนในห้องขังมากกว่าเดิมรวมถึงในคืนหนึ่งในตอนที่เฟรมเธอมาโชว์ร้องเพลงจากบทเพลงที่เธอได้ร้องให้กับบิลลี่มันก็เหมือนเป็นการบอกนัยๆให้กับบิลลี่ได้รู้ว่าเธอเองก็รู้สึกผิดแล้วก็รักในตัวของบิลลี่มากแค่ไหนตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคาใจบิลลี่มันก็เลยปลดล็อกไปหมดแล้วทว่าในจังหวะที่ชีวิตของบิลลี่มันกำลังก้าวหน้าไปได้อย่างดีมันก็ได้มีเหตุการณ์ในตอนที่เขาไปอาบน้ำจู่ๆไอ้เจ้าเก่งก็ได้พาพรรคพวกเข้ามาขู่บิลลี่โดยที่หมอนี่ก็ได้บังคับให้บิลลี่เอาเงินมาคืนเขาจะทางไหนก็ได้บิลลี่ต้องเอาเงินมาให้ถ้าไม่ให้รับรองได้เลยแกตายแน่ซึ่งฝั่งบิลลี่ที่ตอนนี้ยังไงก็สู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วตัวเขาเองก็เลยรับปากไปว่าอีกเดี๋ยวเขาจะไปขึ้นชกแล้วถ้าเกิดเขาชนะเขาก็จะได้เงินได้เงินมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาให้เก่งเองหลังจากได้ยินคำพูดนี้พวกของเก่งก็เลยปล่อยบิลลี่ไปก่อนเพราะว่าต่อให้จะทำอะไรบิลลี่ไปมากกว่านี้พวกเขาก็คงจะไม่ได้ประโยชน์อะไรและแล้วหลังจากรอดมาได้ด้วยความที่ชีวิตของบิลลี่มันก็เดิมพันด้วยการชกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นพระเอกของเราก็เลยหักโหมฝึกซ้อมชกอย่างหนักหน่วงขนาดที่ว่าต่อให้มีใครมาบอกให้เขาพอบิลลี่ก็ยังไม่หยุดสุดท้ายพอบิลลี่เขาตั้งใจมากเกินไปมันก็เลยทำให้อวัยวะข้างในของบิลลี่มันฉีกขาดอย่างรุนแรงและจากแผลข้างในมันก็ทำให้บิลลี่อาเจียนออกมาเป็นเลือดแถมในตอนที่ไปเจอหมอหมอก็ยังได้บอกกับบิลลี่เอาไว้ว่าถ้าเกิดบิลลี่ขึ้นชกอีกไม่แน่เขาอาจจะโชคร้ายตายจากการเสียเลือดมากก็ได้แต่ยังไงซะตัวบิลลี่ที่รู้ดีว่าเขาไม่เหลือทางเลือกอะไรอยู่แล้วเขาก็เลยบอกกับหมอเอาไว้ว่าเขาคงเลี่ยงการชกไม่ได้ยังไงเขาเองจะพยายามไม่ให้บาดเจ็บมากแล้วกันซึ่งในท้ายที่สุดมันก็ถึงเวลาที่บิลลี่จะถูกพาตัวไปชกข้างนอกแล้วโดยหลังจากที่เตรียมตัวเสร็จบิลลี่กับเพื่อนนักชกก็ได้ถูกพาตัวขึ้นรถนั่งรถข้ามไปที่อีกเรือนจำหนึ่งซึ่งเรือนจำที่นั่นก็เป็นเจ้าภาพจากการชกขึ้นนั่นเองพอมาถึงบิลลี่ก็ได้เข้าไปเตรียมตัวแล้วก็ซ้อมกับสมรักเป็นรอบสุดท้ายทว่าไอ้เรื่องการบาดเจ็บมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเขามันไม่แปลกอยู่แล้วที่บิลลี่จะไม่ค่อยมีสติเพราะว่าเขาเองก็รู้ดีว่าเขาอาจจะตายจากการชกครั้งนี้ก็ได้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นบิลลี่ก็ยังเลือกเดินต่อไปข้างหน้าแม้จะต้องเผชิญหน้ากับอะไรเขาก็ไม่หวั่นทั้งนั้นและท้ายที่สุดบิลลี่เขาก็ได้ก้าวขาขึ้นสู่สังเวียนกลายมาเป็นนักชกคู่สำคัญที่สุดของวันนี้ซึ่งก่อนจะเริ่มการชกบิลลี่เขาก็ได้วาดลวดลายไหว้ครูอย่างสวยงามราวกับว่าเขาอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าถึงแม้เขาจะเป็นต่างชาติแต่เขาเองก็รักแล้วก็หลงใหลในมวยไทยไม่ต่างจากคนอื่นแล้วถัดมาพอถึงเวลาชกบิลลี่กับคู่ต่อสู้ก็ได้เข้ามาซัดแลกหมัดแลกเข่ากันอย่างดุเดือดชนิดที่ว่าทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างสุดกำลังไม่มีใครยอมใครทั้งนั้นไม่ว่าจะมีอะไรก็งัดออกมาใช้ทั้งหมดแต่แล้วหลังจากที่บิลลี่เขาชกไปสักพักอาการบาดเจ็บข้างในของบิลลี่มันก็เริ่มกำเริบขึ้นมาสีหน้าในตอนนี้ของบิลลี่มันก็เลยดูแย่โคตรๆรวมถึงมันก็ยังมีช่วงหนึ่งที่บิลลี่เขาถูกซัดจนล้มลงไปนอนกองกับพื้นทว่ายังไงซะชีวิตของเขามันก็เดิมพันอยู่กับชัยชนะแล้วก็โชคดีที่มันเป็นจังหวะพักยกพอดี นั่นก็เลยทำให้หลังจากที่บิลลี่เขาได้พักมาแล้วพระเอกของเราที่ไม่เคยคิดยอมแพ้เขาก็ลุกขึ้นมากัดฟันสู้อีกรอบจนสุดท้ายในรอบนี้บิลลี่เขาก็ได้ใช้อาวุธพิเศษด้วยการแทงศอกกลับหลังจนสามารถเอาชนะน็อกศัตรูไปได้และพอเขาเป็นฝ่ายชนะทุกคนก็ต่างดีใจให้กับบิลลี่ไล่ไปตั้งแต่ผู้คุมจนยาวมาถึงสมรักคู่ของเขาทว่าบิลลี่เขาก็ยืนดีใจได้แค่แป๊บเดียวเนื่องจากอาการเลือดออกข้างในที่บิลลี่เขาทนมานานท้ายที่สุดนะตอนนี้มันก็กำเริบขึ้นมาแถมมันยังหนักมากๆขณะที่บิลลี่เขาสลบเหมือดไปเลยทางด้านสมรักที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้รีบพาบิลลี่ส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งหลังจากที่บิลลี่เขาได้รับการรักษาท้ายที่สุดในตอนที่บิลลี่เขาฟื้นมันก็ดูเหมือนว่าอาการของบิลลี่ในตอนนี้มันจะดีขึ้นมามากแล้วรวมถึงตอนนี้ด้วยความที่เขาก็เป็นผู้ป่วยมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีผู้คุมคอยจับตาดูเขาอยู่ถ้าเกิดบิลลี่จะหนีก็ถือว่าโอกาสนี้มันดีเลยซึ่งก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่บิลลี่ดูลาดเลาว่ามันทางสะดวกพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจเลือกเดินออกมาข้างนอกโดยที่เขาเองก็ได้เดินกลับมาตรงทางรถไฟที่ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาเติบโตขึ้นมาในตอนเด็กทว่าในตอนที่มาถึงมันก็ทำให้บิลลี่เขาคิดได้ว่าเขาจะไม่กลับไปเป็นเจ้าบิลลี่มัวไอชาชั่วเหมือนกับเมื่อก่อนอีกแล้วถึงแม้จะมีโอกาสหนีไปได้บิลลี่เขาก็เลยยังเลือกเดินกลับมาและไอการที่บิลลี่เขาตัดสินใจกลับมามันก็ทำให้เขาต้องดีใจมากๆเพราะว่าในตอนที่เขาถูกพาตัวกลับมาที่เรือนจำวิลเลียมมัวพ่อของเขาก็ได้มาเยี่ยมถึงที่นี่ซึ่งบิลลี่เขาก็ไม่ได้เจอพ่อแท้ๆตัวเองมาตั้งนานแล้วพอได้กลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งบิลลี่เขาก็เลยดีใจมากๆและที่สำคัญตัวจริงของวิลเลียมมัวคนนี้เขาเองก็คือบิลลี่มัวชายที่ตัวหนังได้นำเรื่องราวของเขามาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ดูโดยที่ประวัติของบิลลี่หลังจากที่เขาได้ถูกจำคุกอยู่ที่นี่พอผ่านไป3ปีบิลลี่ก็ได้ถูกสั่งย้ายกลับไปที่เรือนจำราชอาณาจักรและในเดือนตุลาคมปี 2553 บิลลี่ก็ได้ถูกรับอภัยทานโทษซึ่งพอพ้นโทษมาแล้วบิลลี่ก็ได้มาทำงานเป็นนักบำบัดยาเสพติดคอยดูแลให้คนที่เคยใช้ยาไม่กลับหวนคืนไปสู่วงจรนรกแบบนั้นอีกครั้งเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง A Prayer Before Dawn บทสวดก่อนฟ้าสางโดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.8 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomatoes สูงถึง 92% เลยนะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับทานถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ